This like more นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวมากินซุปโอ้วันนี้ทำพูดผิดอะวันนี้ทำอ่อมหมูนะคะ ให้คุณชายแดนกิน Darling, you want like more?
Ah, bien sûr. Ouais. Good.
เนี่ยอ่อมหมูคุณชายแดนเขาชอบกินมะเขือเนี่ยอร่อยมากมะเขือ
Ah, ouais.
มะเขือเปราะบ้านเราอ่ะเขาชอบกิน
Mm.
อ่อมหมูอ่อมอีสานเนี่ยเขากินอร่อยแต่มันร้อนเนาะไม่ hot มันร้อนอยู่ลมก็แรงร้อน คุณชายแดนเปิดพัดลมไม่ใครไม่รู้มันพริกไว้มันใหญ่เออ garlic เลย
Yeah, garlic. Oh.
มีสับปะรดด้วยใส่ไอ้นี่ให้แกกระเทียมหอมหัวใหญ่ จะได้อร่อย
Mm.
มันมะเขือนะวันนี้มีสับปะรดด้วยเพราะไปตลาดเนาะ Go market today เพราะไปตลาดกับคุณชายแดน